ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปครั้งก่อน นั่นตัดสินใจนะคะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ ขึ้นเงินนะคะ ครั้งก่อนเราชนะ 10 เหรียญ เราก็เลยเปลี่ยน 10 เหรียญนั้นเป็น ticket นะคะ ละ 2 เหรียญนะคะ ได้มา 5 ticket ด้วยกันนะคะ วันนี้เพื่อนๆช่วยลุ้นด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นการร่วมสนุกด้วยกันนะคะ ว่าครั้งนี้เราจะได้เงินจากการขูดลอตเตอรี่มาเท่าไหร่นะคะสมมุตินะคะเราขูด 2 อันนี้ โอเค ลองขูดเลยค่ะ เราได้แครกเกอร์ใช่ไหมคะ อันนึงได้แครกเกอร์ อีกอันนึงเราได้ horn นะคะ ถ้าสมมติว่าเรา ได้เจอ 2 อันนี้ใช่ไหมคะ เราขูด 6 อันนี้นะคะ เราเจอ อันนี้หรืออันนี้เราก็จะได้ เงินตามนั้นนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราได้รูประฆังนะคะ เราก็จะได้ 10 เหรียญนะคะ โอเคค่ะ มาดูรูปแรกเลยนะคะ อันแรกนะคะ ฮิฮิฮิ biscuit ถ้าได้บิสกิตจะได้ 500 นะคะ แต่เราไม่มีบิสกิตนะคะ เราต้องการ horn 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 นะคะอ่ะ horn ค่ะ horn โอ้ไม่ได้นะคะ hydrant นะคะ อันนี้ได้ 5,000 เหรียญนะคะ ถ้าสมมติว่าเราได้ light ไม่มีนะคะ ถ้าเราได้บอลนะคะ ถ้าเราได้ลูกบอลก็จะได้ 5 เหรียญไม่มีนะคะ ถ้าเราได้ dog tag นะคะ ได้ป้ายหมาเราก็จะได้ 50 ถ้าเราได้รูปบ้าน ไม่มีนะคะ บ้านไม่มี candy ก็ไม่มีนะคะ อันนี้ก็ไม่มีนะคะ รถรางก็ไม่มี สรุปเราไม่ได้สักบาทนะคะ อันแรกผ่านไปแล้วค่ะ มาอันที่สองนะคะ อันที่สองนะคะ เป็นรูปหมานะคะเรามาลองดูก่อนนะคะว่าเราจะได้รูปอะไรเป็นรูปโชคของเรา ถ้าเราได้รถรางนะคะราง เราก็จะได้เงินตามที่เราจะเห็นใช่ไหมคะ หรือ collar นะคะ เป็นที่ผูกคอหมานะคะ เราก็จะได้ลองดูนะคะ ที่ผูกคอหมาหรือรถราง โอ้ได้ dog tag อีกแล้วนะคะ ไม่ได้สักบาทค่ะ บิสกิต15 เหรียญนะคะ ไม่ได้ candy ก็ไม่ได้นะคะ candy ถ้าได้ candy ได้ 500 นะคะ ถ้าสมมติว่าเราได้รูปไฟเราก็ได้ 25,000 นะคะ ก็ไม่ได้อีก อ๋อเราได้ 5 เหรียญค่ะเพื่อนๆ เราชนะได้ 5 เหรียญนะคะโอ้ยสุดยอดค่ะ แล้วก็ได้กระดูก ถ้าเราได้กระดูกได้ 8 เหรียญ แต่เราไม่มีกระดูกไป <coughs> ดูนะคะ รูปบอลไม่มีลูกบอล แล้วก็อันนี้อะไรคะ อันนี้คืออะไร hydrant อ๋อ เราไม่มี hydrant นะคะ เราก็ได้ 5 เหรียญนะคะ โอเคค่ะ เราเหลืออีก 3 ใบนะคะเรามาดูก่อนนะคะ รูปหมาตัวนี้น่ารัก กระจุกกระจิกนะคะ รูปโชคดีของเราจะเป็นรูปอะไร ถ้าเราได้กวางเรนเดียร์เราก็จะได้เงินใช่ไหมคะ อีกอันหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้รูปลูกบอล ดูสิคะ ครั้งก่อนเราได้ลูกบอลแต่ไม่มีลูกบอล ครั้งนี้เราได้ลูกบอล เราจะได้ลูกบอลหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆเอาใจช่วยนันนะคะ เราจะรวยไปด้วยกันค่ะ โอ้โห 5 เหรียญ อันนี้ก็ไม่มีนะคะ รถรางเราไม่มีค่ะ hydrant เราก็ไม่มีนะคะ ถ้าเรามีเราก็จะได้ 100 เหรียญ ถ้าเรามี house นะคะ dog house เราก็จะได้ 15 เหรียญ แต่เราไม่มี โอเคค่ะ ถ้ามีแคคเกอร์ เรามีแคคเกอร์ไหมไม่มีค่ะ เราก็จะได้ 3 เหรียญถ้ามี stocking ไม่มีนะคะ ไม่มีถุงเท้า ถ้ามีอันนี้เราก็ไม่ได้นะคะ มี candy เราก็ไม่มี candy ถ้ามีนก โอ้โห 25,000 ค่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มี เราไม่มีรูปนก พิราบนะคะ อะไรนี่ คอล่านะคะ คอล่า ถ้าเรามีคอล่าเราก็จะได้ 5 เหรียญ เรนเดียร์นะคะ ครั้งนี้เราจะหาเรนเดียร์ค่ะ กับคอล่านะคะ ถ้าเราได้เรนเดียร์กับได้ที่ผูกคอหมานะคะ เราก็จะได้เงินสาธุสาธุค่ะ เพื่อนๆ เอาใจช่วยกันนะคะ โอเคค่ะ อันแรกนะคะ horn อ๋อ 25,000 ดอลลาร์นะคะ ไม่มีค่ะ ถ้าเรามีรถละก็ไม่มีอีก 50 ดอลลาร์ ไม่ได้ชวดไปอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ อันนี้คืออะไรคะ light นะคะ 15 เหรียญเราก็ไม่ได้ค่ะ bone 3 เหรียญเราก็ไม่ได้นะคะ อันนี้อะไรคะ dog tag dog tag อ๋อ โคล่านะคะ แต่เราได้ dog tag ได้เป็น อะไรคะ ที่มันเป็นผูกคอหมาบอกชื่อหมานะคะ ชื่ออะไรนะแบบภาษาไทย แต่เราไม่มีนะคะ แล้วก็มีบิสกิต 10 ดอลลาร์ เราก็ไม่ได้ค่ะ โอเคค่ะ แครกเกอร์ เราก็ไม่มีแครกเกอร์อีกค่ะ ก็อด 100 ดอลลาร์นะคะ hydrant นะคะ 30 เราก็ไม่มีนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้เงินอีกค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขูดนะคะ ว่าเราจะได้รูปอะไร รูปอะไรคะ กวางเรนเดียร์นะคะ ถ้าเราได้รูปกวางเรนเดียร์กับรูป dog tag นะคะ ป้ายหมา ป้ายที่คอหมานะคะ เราก็จะได้เงินอันแรก เราได้เป็นนกนะคะ ไม่ได้ค่ะ อันที่สอง candy ก็ไม่ได้ค่ะ ชวดไปแล้วนะคะ house เราก็ไม่มีบ้านนะคะ ไม่ได้ ต่อไป dish เราก็ไม่มีนะคะ นี่ถ้าเรามีเราก็จะได้ 2,500 เหรียญนะคะ คอล่า เราก็ไม่มีคอล่าอีกแล้วนะคะ Sock เราก็ไม่มีนะคะ ถุงเท้ารองเท้าเราก็ไม่มีก็ไม่มีเงินนะคะบอลก็ไม่มีค่ะ โอ้ยอันสุดท้ายสาธุสาธุสาธุ Hydrant ก็ไม่ได้นะคะ ครั้งนี้เราได้ 5 เหรียญมาใช่ไหมคะ ถูกมา 5 เหรียญนะคะ ยังไงเราก็จะไปเปลี่ยนเป็น 5 ticket นะคะ มาเล่นครั้งต่อไป ร่วมสนุกร่วมกันนะคะ อันนี้ไม่ใช่การเล่นการพนันนะคะ ไม่ใช่สิ่งเสพติดนะคะ เราเล่นสนุกสนุกเฉยๆ แล้วเราก็ไม่ได้เสียอะไรนะคะ มันเริ่มจากการที่เราได้ตั๋วฟรีมา โอเคค่ะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมช่องของนันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย